อยวัดเทพลีลา นะคะวันนี้สิบแปด
สวัสดีครับ
ตอนประมาณสองทุ่มนะคะ
นี่ตอนนี้อยู่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ
หนึ่งซองเอกสารสีน้ำตาลมีเอกสารเกี่ยวกับการเงินนะไม่ได้แจ้งมาว่าเป็นของบริษัทอะไร แต่ว่าขึ้นแท็กซี่จากหน้าเซ็นทรัลพระรามเก้าไปลงที่ซอยวัดเทพลีลา
เงียบมากเลยครับ
วันนี้ประมาณสองทุ่มนะคะ ส่งข่าวเราด้วยนะคะคุณแท็กซี่ค่ะ
สุวรรณภูมิวันนี้
ฟัง
ก็
ฟัง
ตั้งแต่โควิดมาเพิ่งได้เข้ามาสนามบินเป็นวันแรกนะครับสี่เดือนเต็มๆไม่ได้เข้ามาสนามบินเลยนะครับ
แล้วนะทีหลัง บอก เราไป มีข้อมูลนี้ก็ช่วยส่งข่าวมา เล็กๆน้อยๆข้าง
วันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาเที่ยวสนามบิน
คุณเจมาลีเกษา
ดูว่าโอ้เงียบมากครับ
ตามหาคุณพ่อ
ก็เพราะว่าโควิดสิบเก้านะครับ
กันไปสิบเจ็ดปีแล้ว
ก็ตอนนี้ก็ยังระบาดหนักอยู่เนาะ
ชื่อคุณชัยโยเกษาพงศ์
นะครับรถไม่มีเลยนะครับ นี่คือถนนสนามบินนะครับ
นะคะ สาเหตุก็คือเลิกนั่นแหละแยกทางกับคุณแม่นั่นแหละ นะคะ
ทางออก
แล้วคุณเจมารี
อาคารจอดรถนะครับ
ก็ยังเล็กอะยังจำไม่ได้หรอกนะคะ เล็กๆอยู่ นะคะ แต่ว่าเชื่อเชื่อว่าถ้าเห็นพ่อตอนนี้จะจำได้ นะคะแต่ว่าตอนที่แยกกันนี่คือยังเล็กอยู่นะแต่เชื่อว่าเห็นหน้านี่จะจำได้ แต่เลิก
สนามบินสุวรรณภูมิ
คุณแม่ก็ติดต่อพ่อไม่ได้อีกเลย
การบินไทยจอด
พ่อสบายดีไหม แต่ได้ข้อความมาว่า
ม็อบเป็นแถวเลยนะครับ เครื่องการบินไทยเต็มเลย
เจมารีจังหวัดสระบุรี ถ้าฟังอยู่ก็ติดต่อกลับด้วยค่ะ
ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ข้อมูลมีแค่นี้ นะคะ
โอ้ย จะมันคักแทนนอ จะมันคักแทนนอ
ขอแนะนำ เจมารีเนี่ยไป
ถนนโล่งมาก
อำเภอนะคะที่ว่าการอำเภอ
เงียบมาก
สระบุรีอำเภอที่
สุดยอดจริงๆ
ชื่อ จากทางฝ่าย
เจ้านายชีเนย
ทางทางฝ่ายทะเบียนราษฎร์
เจ้ายังไม่ไปสักที
นะคะแล้วก็
เจ้ายังอยู่
ไปแสดงตัวนะคะว่า เป็นใครเอาบัตรประชาชนไปด้วยนะคะตามหาคนชื่อนี้ เจ้าที่ก็จะสามารถค้นทะเบียนราษฎร์ให้คุณได้ แต่ทางนี้ทางนั้นเจ้าหน้าที่เขาไม่ค้นตรวจสอบให้ใครซี้ซั้วนะคะ จะต้องพิสูจน์ได้ว่าเป็น เป็นเป็นเครือญาติเป็นสายเลือดเป็นคนที่ต้องพบกันน่ะ นะคะและดิฉันเชื่อว่า คุณเจมารีน่าจะมี มีทะเบียนบ้านของคุณ
ครับเส้นนี้ก็
ที่ระบุ ต้องมีอยู่แล้วเพียงบอกว่าเป็นลูกคนนี้แต่ไม่เคยเจอกันเลย
ออกไปทางกิ่งแก้วกับ
นะคะ
ร่มเกล้า
แบบนี้นะคะอันนี้สำหรับคนอื่นด้วยนะคะถ้าถ้าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ
กลับไปถนนกิ่งแก้วร่มเกล้านะครับ
เหตุการณ์หรือว่าเคส
ช่วงนี้
แต่ว่าถ้าตอนนี้ถ้าใครฟังอยู่หรือว่าคุณชัยโยเกษากรฟังอยู่ติดต่อกลับมาที่หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหกสี่สี่ด้วย
กลับไปก่อนนะครับ
นะคะ ก็บอกว่าพลัดพรากกันมาสิบเจ็ดปีแล้ว ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็จะดี นะคะ ว่า ตอนที่อยู่ด้วยกันนั้นอยู่จังหวัดไหนอะไรยังไงนะคะมันจะตรวจสอบกันง่ายขึ้นนะคะก็ขอส่งกำลังใจให้แล้วก็ดำเนินการให้ได้ประ สบความสำเร็จนะคะ คุณสายันพิมสารอ๋ออันนี้รถจอดเสียอันนี้เคลื่อนย้ายแล้วนะคะ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกา เจ็ดสิบสิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที เอ่อ ฉันขอดู ดูเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ คุณยาสุบิน